เรื่องอื่นข้าอาจจะสู้ใครในยุทธจักรไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องกินข้าไม่ยอมใครแน่นอน
โอ้ย seaconsquare เอาอีกแล้ว
อัปเดตล่าสุดตอนนี้คือเขาเนรมิตกำแพงเมืองจีน ที่รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านอาหารจีนชื่อดังมากมาย และคือแอบมีมุมเด็ดให้ถ่ายรูปเยอะเลย ว่างๆก็เดินไปดวลหมากล้อมกับปรมาจารย์ข้างบ้าน แต่ถ้าจะอินให้สุดต้องตามมาทางนี้ เพราะที่งานเขามีบริการชุดจีนให้เช่าถึงที่ แต่ละแบบคืออย่างน่ารักเสื้อผ้ามาแล้วก็ต้องจัดเต็มกับหน้าผมและเครื่องประดับด้วยนะคะ เดินเล่นจนเหนื่อยก็แวะเติมพลังกับร้านเด็ดร้านดังมากมาย ยกของอร่อยร้านดังสไตล์สตรีทฟู้ดจีน มีแต่ร้านที่น่ากินไปหมดเลย ไม่รู้จะเลือกร้านไหนดี เปาลาวาทอดใหม่ๆ is the best ดูสิดูสิร้านนี้ยกหมูย่างมาทั้งตัวเลย เกาลัดคั่วร้อนๆอย่างหอมหยุดกินมันแทบจะทุกร้านเลยค่ะ ขาหมูนครปฐมเจ้าเด็ดก็มา เฮ้ย นี่มันกุยช่ายเต้าดังจากตลาดพลูนี่นา ร้านหน้าโรงเหล็กก็มาแฮดก็มี เป็ดย่างโฟร์ซีซั่นราคาอย่างเด็ด เป็นหมู่บ้านกำแพงเมืองจีนที่ช็อปสนุกกินสนั่นจริงๆ สมชื่อ The Wall อร่อยข้ามกำแพง งานอยู่ที่ seaconsquare ฮอลล์ 15-25 พฤษภาเท่านั้นคราวหน้าพาเที่ยวไหนติดตามไว้ให้ดีเลย